ในการซื้อขายสินค้าระหว่างประเทศเมื่อผู้ส่งออกและผู้นำเข้า เจรจาข้อตกลงเงื่อนไขการซื้อขายสินค้าเรียบร้อยแล้ว ก็จะจัดทำสัญญาการซื้อขายสินค้า และส่งสินค้าออกไปยังประเทศของผู้นำเข้า รวมถึงการจัดทำเอกสารที่สำคัญ จะมีอะไรบ้างเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ
Commercial Invoice หรือว่าใบแจ้งหนี้นะคะ เป็นข้อมูลเอกสารที่แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ซื้อและผู้ขาย รวมถึงรายละเอียดของสินค้า ไม่ว่าจะเป็นราคา ปริมาณ มูลค่ารวม ซึ่ง Commercial Invoice จะใช้ในการค้าขายระหว่างประเทศ ข้อมูลจะถูกเจ้าหน้าที่ศุลกากรใช้ในการประเมินภาษี ซึ่งรายละเอียดของ Commercial Invoice ก็จะมี รายละเอียดของที่อยู่ของผู้ซื้อและผู้ขาย รายละเอียดของสินค้า เงื่อนไขและราคาการชำระเงิน เลขที่ใบ Invoice และวันที่ออกใบ Invoice ภาษี วิธีการจัดส่ง และลายเซ็นของผู้รับขนสินค้า หรือว่าเป็นลายเซ็นของผู้รับสินค้าก็ได้ค่ะ ซึ่ง Commercial Invoice ผู้ขายจะเป็นผู้ออกเอกสารค่ะ
เอกสารกำกับการบรรจุหีบห่อนะครับ หรือว่า packing list เป็นเอกสารที่ผู้ขนส่งเป็นคนออก ซึ่งเอกสารนี้ก็จะระบุถึงการบรรจุหีบห่อของสินค้าว่ามีอะไรบ้างและมีขนาดเท่าไหร่หรือจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งเอกสาร packing list นั้นก็จะให้กรมศุลกากรเป็นผู้ตรวจสอบ ก็จะตรวจสอบว่าสินค้าที่บรรจุในหีบห่อนั้น มีตามที่แจ้งมาไหม เพื่อเป็นการป้องกัน การหลีกเลี่ยงการหนีภาษี ซึ่งเอกสาร packing list นั้นสามารถ นำไปวางแผนในการขนส่งได้ ซึ่งการวางแผนการขนส่งนั้นก็จะระบุถึงจำนวนพาเลท จำนวน รถลากที่ต้องจัดเตรียมในการขนส่งครั้งนั้น
ใบตราส่งนะครับ หรือ BL of Landing นะครับผม ผู้ ขนส่งสินค้าจะออกเอกสารนี้ให้กับ ผู้ส่งออกสินค้านะครับผม ซึ่งจะออกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับผม 1นะครับก็จะเป็น Master BL 2 ก็จะเป็น House BL นะครับผม ซึ่ง Master BL นะครับจะออกโดยสายเรือนะครับ 2 House BL นะครับจะออกโดย freight นะครับผม ซึ่งจะมีการระบุรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับสินค้านะครับ เช่น น้ำหนัก ชื่อสินค้า หรือจำนวนสินค้านะครับผม แล้วก็จะมีการลงลายมือชื่อด้วยกัน 3 บุคคลด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นผู้ขนส่งสินค้า ผู้นำเข้า แล้วก็ผู้ส่งออกนะครับผม หน้าที่นะครับ ก็จะเป็นหลักฐานในการแสดง ที่ว่าผู้ส่งออกจะนำเอกสารนี้ไปให้กับผู้นำเข้านะครับ2นะครับ ก็จะเป็นใบเสร็จนะครับ ผู้ส่งออกครับ ก็จะแสดงใบสินค้านี้ให้กับผู้ขนส่งนะครับ เพื่อแสดงให้ถึงว่าสภาพสินค้านั้นมีสภาพที่ดี เพื่อจะส่งออกไปยังประเทศนั้นๆนะครับผม3นะครับ ก็จะแสดงเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์นะครับ ซึ่งผู้ที่ถือใบ BL นะครับ ถือว่าเป็นผู้ที่มีกรรมสิทธิ์ในการครอบครองสินค้านั้นๆครับ หรือสามารถเปลี่ยนแปลงโอนกรรมสิทธิ์ได้นะครับผม
ใบรับรองแหล่งกำเนิดของสินค้า Certificate of Origin คือหนังสือรับรองที่ออกให้แก่ผู้ส่งออก โดยระบุว่าสินค้ามีถิ่นฐานมาจากประเทศใด และยืนยันถึงกระบวนการผลิตที่ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศผู้ส่งออก และจะมีจำนวนมูลค่าของสินค้าแสดงไว้ เพื่อใช้สำหรับพิธีศุลกากรของประเทศเมื่อมีการนำสินค้าเข้า โดยมีประโยชน์ในการขอรับสิทธิพิเศษทางการค้า ในเรื่องของภาษีศุลกากรจากประเทศผู้ให้สิทธิพิเศษ ของประเทศไทยนะคะ ใบ CO จะออกโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ใบ CO Certificate of Origin จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. หนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าทั่วไป Ordinary Certificate of Origin เป็นเอกสารที่ออกให้แก่ผู้ส่งออก เพื่อใช้ยืนยันกับผู้นำเข้าว่า สินค้าที่ได้ถูกส่งออกไปนั้น มีกระบวนการผลิตและวัตถุดิบที่ถูกต้องตามกฎหมายจากประเทศผู้ออกหนังสือรับรอง แต่ว่าใบนี้จะไม่สามารถนำไปใช้ขอลดหย่อนภาษีศุลกากรจากประเทศผู้ให้สิทธิพิเศษได้ อย่างที่สองนะคะจะเป็นหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าแบบพิเศษ Preferential Certificate of Origin คือเอกสารที่ผู้ส่งออกใช้ในการขอรับสิทธิพิเศษทางการค้า ในเรื่องของภาษีศุลกากร โดยผู้นำเข้าและผู้ส่งออกจะได้รับการลดหย่อนหรือยกเว้น ภาษีสำหรับประเทศที่ให้สิทธิพิเศษทางการค้า โดยจะมีการจำแนกแยกย่อยออกไป ครอบคลุมถึงความตกลงเขตการค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความตกลงเขตการค้าเสรี Free Trade Area หรือ FTA ความตกลงเขตการค้าสินค้าอาเซียน ASEAN Trade in Goods Agreement หรือ ATIGA และระบบสิทธิพิเศษทางการค้าระหว่างประเทศสำหรับประเทศกำลังพัฒนา GSPP โดยใบ CO นะคะ ที่ประเทศไทยใช้บ่อยจะมีเป็นฟอร์ม D ที่เป็นความตกลงการค้าสินค้าอาเซียน และฟอร์ม E ที่เป็นความตกลงเขตการค้าเสรีอาเซียนจีนค่ะ
ใบขนสินค้าขาออก Export Entry เป็นใบที่แสดงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับตัวสินค้าทั้งหมด โดยที่ผู้ส่งออกเนี่ยจะนำเอกสารฉบับนี้ไปยื่นให้กับศุลกากรขาออก เพื่อนำสินค้าออกนอกประเทศ โดยใบขนส่งสินค้าทั้งขาเข้าและขาออก Freight Shipping จะเป็นผู้รับผิดชอบจัดทำเอกสารใบขนส่งสินค้า ทั้งขาเข้าและขาออกขึ้นมา และยังมี ภาษีที่ต้องชำระ จะมีเลขพิกัดศุลกากรทำเพื่อให้ ศุลกากรเนี่ยใช้ตรวจสอบ เมื่อมีการลักลอบนำสินค้าที่เกินเข้ามา ในประเทศ
ใบขนสินค้าขาเข้า หรือ Import Entry คือเอกสารที่บอกรายละเอียดสินค้าทั้งหมด เช่น ประเภทสินค้า ปริมาณของสินค้า น้ำหนักสุทธิของสินค้า รวมถึงราคาของสินค้า เป็นเอกสารที่ผู้นำเข้าจะต้องยื่นให้กับเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรขาเข้า เพื่อนำสินค้าเข้าสู่ประเทศ และใบขนสินค้าจะมีเลข 14 หลัก คือหลักที่ 1 ถึง 2 จะเป็นรหัสเริ่มต้น หลักที่ 3 ถึง 4 จะเป็น เลขวันที่ยิงใบขนสินค้า หลักที่ 5 จะเป็นประเภทของใบขนสินค้า หลักที่ 6 ถึง 7 จะเป็นปีที่ยิงใบขนสินค้า หลักที่ 8 ถึง 9 จะเป็นเดือนที่ยิงใบขนสินค้า และหลักที่ 10 ถึง 14 จะเป็นเลขสุ่มอัตโนมัติ
ใบสั่งปล่อยสินค้า Delivery Order เป็นใบเดียวที่เกิดขึ้นจากประเทศผู้นำเข้า เป็นเอกสารที่เกิดจากผู้ซื้อสินค้า เจ้าของสินค้า ผู้ขายสินค้า หรือตัวแทนขนส่ง เพื่อให้สั่งให้ผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ สายเรือ หรือเจ้าหน้าที่คลังสินค้าสั่งปล่อยสินค้าให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง หรือผู้ที่มีชื่อระบุไว้ เมื่อชำระค่าระวางแล้ว ผู้ขนส่งจะออกเอกสาร Freight Release หรือใบเสร็จรับค่าระวาง เพื่อเป็นหลักฐานว่าผู้ขนส่งไม่ได้รับผิดชอบค่าขนส่งแล้ว
ขอบคุณสำหรับการรับฟังในหัวข้อ เอกสารในการนำเข้าและส่งออกค่ะ และหวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจเอกสารที่ใช้ในการนำเข้าและส่งออกเพิ่มมากขึ้น และหากมีข้อผิดพลาดใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ